อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งครับกับตอนที่2นะครับรายการแวะมาเล่านะครับผม ก็ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับบุคลิกภาพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม ก็ตอนที่แล้วก็พูดถึงเรื่องลักษณะร่างกายของท่านนบีครับ มาวันนี้ครับผมกับตอนที่2ครับบทว่าด้วยตราสัญลักษณ์ของการเป็นนบี ก่อนจะเล่าตัวบทหะดีษให้ฟังนะครับก็ต้องพูดถึงก่อนว่านี่นะครับบุคลิกภาพของท่านนบีนะครับหนังสือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็แปลโดยท่านอาจารย์มุริด ทิมเสนนะครับผม โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ท่านอัซซาอิบ บุตรของยาซีดนะครับเล่าว่าป้าของฉันพาฉันไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นางเอ่ยกับท่านนบีว่าโอ้ท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์นี่คือหลานก็คือลูกของน้องนะครับ คือเขาป่วยอยู่ครับ เด็กเนี่ยเขาป่วยอยู่เป็นหลาน ทีนี้จากนั้นเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลูบศีรษะ3ครั้งนะครับ3ครั้ง และดุอาให้ฉันเกิดความจำเริญนะฮะความจำเริญก็คือในภาษาก็คือ มีบารอกะห์นะครับ จากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อาบน้ำละหมาดนะครับ และฉันจึงดื่มน้ำละหมาดนะครับคนที่ป่วยเนี่ยดื่มน้ำละหมาดน้ำที่ผ่านการอาบน้ำละหมาดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถัดมาฉันลุกขึ้นยืนทางด้านหลังของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเห็นดวงตราสัญลักษณ์การเป็นนบีซึ่งอยู่ระหว่าง สองไหล่ของท่านนบีค่อนไปทางซ้าย ประมาณไข่นกกระทาหรือไข่นกพิราบเห็นจะได้ นี่หะดีษตัวแรกอีกอันนึงครับท่านยาบิรบุตรของซามูเราะห์ นะครับเล่าว่า ปรากฏว่าตราสัญลักษณ์การเป็นนบีของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรงบริเวณบ่าทั้งสองของท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นแผ่นเนื้อนูนสีแดงซึ่งไม่ผิดเพี้ยนไปจากสีผิวของมนุษย์มากนักดวงตาสัญลักษณ์คล้ายไข่นกพิราบ แล้วก็เดี๋ยวมีข้อมูลที่อยู่ในหน้าเนี่ยนะครับที่ผมพูดนะครับบอกว่าเป็นที่ทราบดีกันว่าร่างกายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่งน้ำลายของท่านนบีนั้นมีบารอกะห์ นี่คือความพิเศษนะครับความพิเศษก็คือมุอญิซาตนะครับ เฉพาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้น บ้างก็ว่าดวงตราสัญลักษณ์ปรากฏบนหลังท่านนบี บริเวณตำแหน่งตรงข้ามกับหัวใจวัลลอฮุอัลลัมนะครับ และก็หะดีษที่กล่าวมาข้างต้นทั้งสองหะดีษตะกี้นะครับอันแรกบันทึกโดยบุคอรีครับหะดีษที่ 5670 และก็หะดีษอันที่2ตะกี้ก็คือหะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยติรมิซีหะดีษที่ 644 หะดีษบทต่อไปเลยนะครับ จาก นางรุมัยซะห์นะครับ เล่าว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าหากฉัน หมายถึงนางรุมัยซะห์นะครับ ปรารถนาจะจูบตาสัญลักษณ์การเป็นนบีซึ่งอยู่ระหว่างบ่าของท่านรอซูล เนื่องเพราะฉันนั่งใกล้กับท่านรอซูลฉันย่อมทำได้อย่างแน่นอนสำหรับท่าน ซะบุตรของมูอาสนะครับวันที่เขาชะฮีดนะครับสิ้นชีวิตนั้นบัลลังก์ของพระ องค์อัลลอฮ์ยังสั่นสะเทือนให้เกียรติแก่เขา เนื้อหาด้านในนะครับท่านซะเนี่ยบุตรของมูอาสเข้ารับ islam ตอนอายุ30นะครับอันนี้เป็นเนื้อหาของบุคคลเนี่ยครับ เข้ารับ islam ตอนอายุ30ซึ่งเขาตายชะฮีดในสงครามบานีกูรอยซอฮ์นะครับซิริ อายุ36ปีเท่ากับว่าท่านซะเนี่ยเข้ารับ islam เพียง6ปีเท่านั้นขณะที่เขาตายชะฮีดนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ยังไม่ทราบถึงการตายชะฮีดของเขา กระทั่งยิบรีลมาบอกกับท่านนบีถึงการตายของเขาและด้วยการมีเกียรติของท่านซะเนี่ยขณะที่เขาชะฮีด ถึงขั้นกับทำให้บัลลังก์ของอัลลอฮ์สั่นสะเทือนเลยทีเดียว หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดย ดอบารอนีนะครับหะดีษที่703หะดีษต่อไปนะครับที่พูดถึงเรื่องของ สัญลักษณ์ของท่านนบีนะครับ ท่านอบูไซด์ เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวแก่ฉันว่าโอ้ท่านอบูซัรเอ๋ยท่านจงเข้ามาใกล้ฉันแล้วจงจูบหลังของฉันเถิด ฉันจึงลูบหลังของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นิ้วมือของฉันลูบมาสัมผัสตราสัญลักษณ์แห่งการเป็นนบีท่านอัลบะเอ่ยถามขึ้นว่าตราสัญลักษณ์ที่มือของท่านสัมผัสนั้นเป็นเช่นไรหรือ ท่านอบูไซด์ตอบว่าตาสัญลักษณ์แห่งการเป็นนบีนูนขึ้นมีขนอยู่รอบๆและอยู่ส่วนบนของตาสัญลักษณ์นั้น ท่านอัลบะเนี่ยคือนักรายงานหะดีษคนหนึ่งที่นั่งฟังท่านอบูไซด์เล่าหะดีษข้างต้นเนี่ยครับ เป็นหะดีษซอฮีฮ์จากหนังสือมุค ตะซอรชามาอิลหน้า31หะดีษที่17ครับ หะดีษต่อไปนะครับท่านบุรอยดะห์นะครับเล่าว่า อันนี้ยาวนิดนึงครับ ท่านซัลมานนะครับอัลฟาริซีมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะเขามายังเมืองบาดีนะห์นะครับ มีอินทผลัมสดวางอยู่บนโต๊ะอยู่ด้านหน้าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านรอซูลจึงเอ่ยถามขึ้นว่าโอ้ท่านซัลมานนี่สำหรับใครเนี่ยอินทผลัมเนี่ยสำหรับใครเขาตอบว่านี่คือซอดากอฮ์สำหรับท่าน และกัลยาณมิตรของท่านท่านรอซูลจึงเอ่ยว่าท่านจงยกกลับไปเถิดเพราะเราไม่กินของซอดากอฮ์หรอก ท่านนบีไม่กินสองซอดะกอฮ์นะครับ ท่านซัลมานจึงยกกลับไปครั้นวันรุ่งขึ้นเขาก็มาพร้อมอินทผลัมสดอีกครับเฉกเช่นเมื่อวานเขาวางอินทผลัมสดต่อหน้าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังเดิมเลยครับท่านรอซูลจึงเอ่ยถามว่านี่สำหรับใครกันอินทผลัมอันเนี้ย เขาตอบว่านี่คือซอดะกอฮ์สำหรับท่านและกัลยาณมิตรของท่าน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเอ่ยว่าท่านจึงยกกลับไปเถิดเพราะเราไม่กินของซอดะกอฮ์หรอก ท่านซัลมานจึงยกกลับไปครั้นวันถัดมาเขาก็มาพร้อมอินทผลัมสดอีกเฉกเช่นเมื่อวาน2วันที่แล้วเลยเขาวางอินทผลัมสดต่อหน้าท่านรอซูลเหมือนเดิมเปรียบกับเหตุการณ์2วันที่แล้วเลยท่านรอซูลจึงเอ่ยถามว่านี่สำหรับใครกันท่านซัลมานตอบว่า นี่คือของฮะดียะห์สำหรับท่าน ซอดะกอฮ์เนี่ยคือให้กับ คนที่ เขาเรียกว่าอะไร มีฐานะที่อาจจะด้อยกว่าเรานะครับส่วนฮะดียะห์เนี่ยคือกับตำแหน่งที่มันเท่าๆกันหรือสูงส่งกว่านะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีเนี่ยอยู่สูงนะครับเราจะซอดะกอฮ์ให้ท่านนบีเนี่ยไม่ได้เราต้องฮะดียะห์นะครับ เนื้อหาด้านในครับท่านซัลมานเนี่ยได้ยินถึงการถูกแต่งตั้งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากบรรดาบาทหลวงก่อนมุ่งหน้ามายังเมืองบาดีนะห์และรู้ถึงเครื่องหมายการบ่งบอกถึงการเป็นนบีว่าด้วยการไม่กินของซอดะกอฮ์แต่รับของฮะดียะห์และตาสัญลักษณ์การเป็นนบีบนหลังของท่านนบี ซอดะกอฮ์แปลว่าการจ่ายทานครับซึ่งในซอดะกอฮ์เนี่ยจะใช้สำหรับบุคคลระดับบนมอบให้บุคคลระดับล่าง ถ้าท่านนบีมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเรานั่นคือท่านนบีซอดะกอฮ์ให้ เข้าใจประมาณนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและวงวานของท่านนบีนั้นไม่กินไม่รับของซอดะกอฮ์ท่านนบี วจนะ ไว้ว่าแท้จริงวงวานของมุฮัมมัดไม่กินของซอดะกอฮ์หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิบนุบิชัยบะห์หะดีษที่ 37,681 อีกสักหะดีษหนึ่งแล้วกันนะครับ ท่านอบูนัดรอห์นะครับเล่าว่าฉันเคยถามท่านอบูซะอีดนะครับเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ของการเป็นท่านนบีมุฮัมมัดครับเขาตอบว่าตราสัญลักษณ์ของท่านนบีคือก้อนเนื้อที่นูนขึ้นด้านหลังของท่านนบีเห็นไหมครับว่าจากหลายๆหะดีษเนี่ยที่ผม พูดมาเนี่ยในการที่เนื้อหาเนี่ยบ่งบอกว่าตราสัญลักษณ์การเป็นนบีมันคือยังไงมันก็คือ อยู่ ทั้งตรงระหว่างไหล่สองข้างของท่านนบีแล้วก็อยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีขนอยู่รอบๆแล้วก็มันจะนูนๆขึ้นนะฮะบางหะดีษบอกเนื้อเนี่ยมันจะแดงๆหน่อยนะครับแล้วก็บ่งบอกว่า มันเขาเรียกว่าอะไรคนที่รู้การนบีถูกเป็นแต่งตั้งเนี่ยก็ทราบกันแล้วก็จะ มาหานบีเพื่อที่จะเนี่ยตรงนี้แหละครับมาสัมผัสมาลูบมาอะไรอันนี้ก็คือ เนื้อหาของตอนที่2ครับของการบอกว่าเป็นตราสัญลักษณ์นบีนะครับก็ Alhamdulillah ครับหนังสือเล่มนี้ผมจะไทอินเข้าตลอดนะครับเพื่อให้เครดิตกับหนังสือเล่มนี้ที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับบุคลิกภาพท่านนบีนะครับต่อถ้าใครสนใจจับหนังสือจริงๆนะฮะเนื้อหาจริงๆด้านในเนี่ยติดต่อไปทางเพจ mureed TV ได้เลยนะครับกับบุคลิกภาพของท่านนบีครับผมโอเคครับสำหรับตอนที่2ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ